สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ตอน กูตายแล้ววะเพื่อน เมื่อหลายสิบปีก่อน ผมประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ รถคว่ำบนถนนเส้นจากเพชรบุรีเข้าชะอำตอนนั้นผมมีอายุ 20 ปี กำลังใช้ชีวิตคุ้มค่า อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ทั้งเรียน ทั้งเล่น และทำกิจกรรม อุบัติเหตุครั้งนั้นเกือบฆ่าชีวิตผม มันรุนแรงเหลือเกินครับ เพื่อนผมตายไป3 คน พิการอีก2แต่มันก็ให้อะไรบางอย่างแก่ผม นั่นคือ ความลึกลับของชีวิตหลังความตาย ผมจำได้ว่าวันนั้นอากาศแจ่มใสมาก ฟ้าใสสะอาด แดดสวย เราเพิ่งมาจากเขื่อนแก่งกระจานหลังจากไปค้างที่นั่นคืนหนึ่ง และกำลังจะไปเที่ยวต่อที่ชะอำ อีกสัก 2-3 วัน เราจองโรงแรมไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนั้น เป็นเวลาราว 5 โมงเย็น แดดร่มลมตก เราไปรถกระบะของเพื่อนโดยเจ้าของเป็นคนขับ มีเพื่อนผู้หญิงนั่งในรถ4 คน ส่วนผมกับเพื่อนผู้ชายอีก5 คน นั่งที่หลังรถกระบะ โต้แดดโต้ลมอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงร้องเฮ้ย ใครร้องก็ไม่รู้ แล้วมันก็เกิดขึ้นรวดเร็วมากเพียงเสี้ยววินาที รถเหวี่ยงอย่างรุนแรง แล้วโลกก็พลิกกลับมาทับตัวผม อันที่จริงนะ ไม่ใช่โลกทั้งโลกหรอกครับ แต่เป็นรถกระบะที่เรานั่งมานั่นแหละ มันเสียหลักแล้วพลิกคว่ำพังยับเยิน ผมถูกเหวี่ยงหวือลอยสูงขึ้นไปกลางอากาศ แล้วตกวูบลงมากระแทกพื้นถนน ทุกอย่างดับวูบทันที ไม่ทันรู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย แม้แต่น้อย เพียงแค่ตกใจและรู้สึกถึงแรงกระแทกอย่างมหาศาลเท่านั้น ราวกับตกอยู่ในฝันร้าย ผมเห็นตัวเองนอนคว่ำหน้าอยู่กลางถนน ใบหน้าตะแคงมาทางขวา แขนข้างขวานั้นบิดเบี้ยวผิดรูปอย่างน่าตกใจ ผมได้แต่ลืมตา บรรยากาศขณะนั้นเหมือนตัวเองหลุดลอยเข้าไปในแดนสนธยา มันมีแสงสีส้มอมแดงฉาบอยู่ทุกอย่าง รวมทั้งเพื่อนอีกหลายคนที่นอนจมกองเลือด อยู่บนพื้นถนนเหมือนผม นั่น เจ้าอ่ำเพื่อนรัก ทำไมมันมีสองคน ผมงงไปหมดแล้วครับ ร่างหนึ่งของเจ้าอ่ำนอนอยู่ ท่อนบนมันแหงนขึ้นสู่ฟ้า แต่ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงมา กลับคว่ำลงดิน ดูคล้ายตุ๊กตาที่ถูกบิด ตาของมันลืมค้างว่างเปล่า ปากกับจมูกมีเลือดทะลักออกมามากมาย และนั่น อ่ำอีกร่างหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนพื้นถนนเหมือนกำลังนั่งดูเจ้าหน้าที่ ที่กำลังเก็บศพ ท่าทางของอ่ำเหมือนจะเข้าใจดีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาหันมาเห็นผมมองอยู่ ก็เลยยิ้มให้และพูดว่า กูตายแล้วว่ะ แปลกดีไม่เจ็บเลย ผมจำได้ทุกคำพูด มันติดหูตา จนถึงทุกวันนี้ และผมก็พยักหน้า ทั้งที่ยังนอนอยู่ท่าเดิม ไม่เจ็บจริงๆ แต่กูลุกไม่ได้อย่างมึงว่ะ ผมว่า อ่ำเดินมานั่งข้างผม และมองปราดไปทั่วร่าง ก่อนจะบอกว่า ฝากไปบอกแม่กูด้วยนะ ว่ากูไม่เป็นไรเลย กูสบายดี เราคุยกันเหมือนปกติ แล้วมองไปยังเพื่อนอีกหลายคนที่กระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทาง นอกจากอับแล้ว ยังมีป๊อปกับพจน์ ที่แยกออกเป็นสองร่างเหมือนกัน พวกเขาทั้งสาม เดินสำรวจไปทั่วที่เกิดเหตุ โดยไม่มีท่าทีที่ตื่นเต้นตกใจ ที่เห็นตัวเองตายอย่างสยดสยอง ต่างมองร่างเดิมของตัวเอง เหมือนมองเสื้อผ้าฉีกขาดรุ่งริ่งที่ต้องถอดทิ้ง และไม่มีวันจะนำกลับมาสวมใส่ได้อีก นาทีต่อมา ผมเห็นว่าบนถนนไม่ได้มีแต่พวกผมเท่านั้น ที่นอนบาดเจ็บร้องโอดโอยกันอยู่ แต่ยังมีอีกเป็นสิบสิบร่าง แขนขาขาดก็มี ผมไม่รู้จักพวกเขา ตอนนั้น ในใจผมนึกทันทีว่า นั่นคงเป็นวิญญาณของผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุตรงนี้มาก่อน บางคนไม่รู้ และไม่ยอมรับว่าตัวเองตายแล้ว ก็ยังนอนทุรนทุรายเจ็บปวดทรมานอยู่อย่างนั้น และภาพสุดท้ายที่ผมเห็น คือ เพื่อนผมทั้งสามเดินตามคนกลุ่มหนึ่งไป คนกลุ่มนั้นรูปร่างสูงใหญ่ เป็นเงาร่างดำทะมึน มองดูแล้วช่างน่ากลัว ผมเห็นแบบนั้น ก็รู้แน่แล้วอยู่ว่า คนกลุ่มนั้นมาพาวิญญาณเพื่อนของผมไป เพื่อนผมตายแล้ว แม้อยากจะตะโกนเรียกพวกเขา เป็นครั้งสุดท้าย แต่เสียงก็ดังก้องอยู่ในลำคอ ผมมารู้สึกตัวอีกทีตอนมาฟื้นที่โรงพยาบาล คราวนี้ละ มันเจ็บปวดมากจริงๆเจ็บไปทั้งตัว แต่ก็ยังดีกว่าเฟิร์น เพื่อนผู้หญิงของผมที่เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดเท่าไหร่ นั่นมันเป็นเพราะ กระดูกสันหลังของเธอหัก และกลายเป็นอัมพาตไปเรียบร้อย ผมน้ำตาไหล และลืมความเจ็บปวดของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่ง เพราะ รู้สึกสงสารเธอจับใจ สำหรับญาติๆของอับ ป๊อป และพจน์ ผมไม่อายที่จะเล่าเรื่องที่ผมเห็นให้พวกเขาฟัง ไม่มีใครว่าผมเพ้อเจ้อหรือประสาทหลอน เพราะช็อกจากอุบัติเหตุ หลายคนเชื่อว่า ผมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในอีกมิติหนึ่ง อย่างน้อย เรื่องนี้ก็ทำให้พ่อแม่ของเพื่อนๆที่ตาย รู้สึกเบาใจขึ้นมาบ้าง ที่รู้ว่า ความตายนั้นลูกๆของเขาไม่ได้รับความทรมาน และยังมีชีวิตอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเราเรียกกันว่า โลกหลังความตายนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ